โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของต่างชาตินะครับของ Facebook นะขั้นตอนแรกให้ทุกคนเลือกโพสต์นะ ใครยังไม่โพสต์ก็ผมจะ test โพสต์แล้วกันนะ ต่างชาตินะครับ นี่ ให้เปิดสาธารณะทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ งั้นจะปั๊มไม่ได้นะ อันนี้ให้คนมาที่หน้าเว็บไซต์ของ LikeKM นะ ผมจะทิ้งเว็บไซต์นี้ไว้ในคอมเมนต์ให้นะ ใครที่ไม่มีสมาชิกให้กดสมัครสมาชิกตรงนี้ แล้วก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะครับ แล้วก็ ติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะ อันนี้ผมมีสมัครสมาชิกแล้ว ผมจะเข้าสู่ระบบเลยนะครับ นี่หลังจากเข้ามาสู่หน้าเว็บแล้ว ให้คนไปที่คำว่าหมวดหมู่ตรงนี้ แล้วก็ เลือกบริการที่เราต้องการปั๊มนะ Facebook ไอ จี TikTok แล้วก็ YouTube นะ ผมจะมาสอนของ Facebook นะครับ แล้วก็เลือกบริการอีกรอบหนึ่งนะ บริการนี้จะมาสอนของไลค์ต่างชาตินะครับ ผมจะเลือกเป็นนี้นะ อันแรกเลย ราคาถูกที่สุดนะ ห้าสิบสาม บาทต่อ หนึ่งพัน ไลค์นะครับ อันนี้คำอธิบายให้ทุกทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะ วิธีการเอาลิงก์ให้ทุกคนมาที่โพสต์ของตัวเองเมื่อกี้นะ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการปั๊มนะ แล้วก็กดมาตรงเวลาตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเจอลิงก์ด้านบนให้ทุกคนก๊อปมาใส่ในช่องของลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะ นี่หลังจากใส่แล้วให้เราเลือกปริมาณต้องการปั๊มนะครับ ผมจะปั๊มสักห้าสิบไลค์นะ ห้าสิบไลค์สองบาทเท่านั้นนะครับวันนี้ แล้วก็กดสมัครสมาชิก เอ้ย กดสั่งซื้อได้เลยครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ให้ทุกคนจำรหัสไว้นะ หนึ่งหกสี่สาม นะครับ แล้วก็ไปที่ประกาศสั่งซื้อนะ แล้วก็มาเช็คสถานะตัวเองอีกทีนึงนะครับ ใน หนึ่งหกสี่สาม ตรงนี้นะ รอดำเนินการอยู่นะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เคยเติมเงินยังไม่มีเครดิตให้ทุกคน กดมาคำว่าเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกช่องทางนะ สแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet แล้วก็สองอังเปานะ มีสามช่องทางให้เลือกนะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ วิธีการเช็คบริการทั้งหมดแล้วก็ rate ราคาให้คลิกมาที่คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมี rate ราคาอะไรบอกทุกอย่างเลยนะครับ นี่ผมจะรีสักรอบว่าขึ้นอย่างนะ ตอนยังไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่มันขึ้นเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ยอดก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ผ่านมาประมาณห้านาทีเท่านั้น นี่นะต่างชาติที่เราปั๊มไปห้าสิบไลค์แถมมาสิบสามไลค์นะครับ ใครที่สนใจปั๊มพวกนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไซต์ของ LikeKM วันนี้ไว้ในคอมเมนต์ให้นะ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ